เคมีบ้านพังๆอยู่ตรงนี้น่าสงสัย แต่วิวก็สวยดี อ๋อนี่ไงมีแท่น อะไรเอ่ย น้ำอ๋อน้ำโอเค จ้าบาบาร่า จึง เกกล่องยังง่ายดีนะ โอเคมี มอนมาโอเคลุย เกียร์ชาร์จไฟฟ้านี่แน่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 ในรัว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 โอเคตายอย่างรวดเร็ว โอเค ปริศนาแท่นธาตุน้ำอยู่ตรงนี้นะณจุดนี้ โอเคระหว่าง teleport 2 teleport แล้วก็ทางตะวันตกของตีหัวมัช แล้วก็เห็นของสักการะไหม อยู่ตรงนี้นี่เอง ถึง บางทีก็เอาง่ายๆนะ ดีมาก ค้าๆกันไปอยู่ใกล้ๆจากแท่น น้ำเมื่อกี้นั่นแหละจุดนี้ โอเค โอ้หลบมุมอยู่ตรงนี้พอดีเลย Common Change ในบ้าน พังๆตรงนี้นะ <laughs> ที่เราเห็นจาก มุมสูงตรงนั้นที่เรามา จุดนี้นะระหว่าง2 teleport ตะวันตกของตีหัวมัช เดี๋ยวขอบูทเรื่องอาหารหน่อยนะเพราะว่าโนเอล เพิ่งตื่นมาเหมือนกันเติม ฮิวโนเอลหน่อย จะใช้อาหารแล้วก็อาหารแบบ โจมตี ป้องกัน แล้วก็สายน้ำแข็ง โอเค โต๊ะหมูนี่ โอเค วงล้อน้ำแข็ง ทำตัวเดียวกันดิตัวนี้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  ตัวนี้ เริ่มจะตายแล้วโอเค โอเค ต้องรีบนะตัวหมูนี่คือ โอเคตายไปหนึ่ง ต่อมาโนเอลฮิวฮะสายฮิว นี่ไหนนี่ไหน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  โอเค ถ้าจะแพ้น้ำแข็งกับไฟฟ้าครับ แต่พอดีผมต้องมีตัวฮิวมาตัวหนึ่งไง เฮ้ย ทีมมีตัวฮิวด้วย นี่ไงแช่แข็ง โอเคเรียบร้อย ตัวหมู นี่ตรงนี้ต้องจังหวะดีๆหยุดไม่ได้ <laughs> ตายเกิดตาย
Someone needs assistance.
โอเคมีตัวอะไรมาเร็วๆรีบมาเหอะจะได้ฮิว โอเคฮิวโอ้ไม่ทันเกาะนะ
I knew I should have stayed
โอเค
home.
ครับตีใต้เหรอ โอเค
Leave it all to me. Someone needs assistance.
ต้องรีบฮิวครับต้องรีบฮิวเพราะว่าคายะเราก็ โอเค เดี๋ยววงล้อน้ำแข็งของคายะ โอ้ยเกือบตายแล้ว ก็โอเคเปลืองอาหารกันสักหน่อยนะตอนนี้ ว่าฮิวไม่แรงนะตัวโนเอลโอเคใช้อาหารบ้าง ไปลุย น้ำแข็ง โอเคบอสมันก็ต้องใช้อาหารบ้างละครับ
What's the hurry?
โอเคส่วนหนึ่งของแท่นเริ่มจม แล้ว น้องผมหายไปไหน <laughs> ตาย ต้องใช้อาหารแล้วแหละคิวไม่ทัน โอเคมีกระรอก ต้องใช้ต้องกระสาต้องลุยกระสาก่อนในเฟสนี้ กระสามันก็ไม่ลงมาให้เรา ไปนั่นด้วยนะ โอเคกระรอกก็ได้วะกระสอมันยังอยู่ข้างบนอยู่ โนเอล
I must leave no stone unturned.
หมุนตัว
Don't be such.
Someone needs assistance.
ระยะน้ำแข็ง วงล้อน้ำแข็ง อันติ เป็นตัวเดียวกัน โอเค
As a dutiful maid would.
อัน ติ
Steady as stone.
ดาบแสงหินของโนเอลดีมาก เกนกนี่ ลืมเอาธนูมา ลิซ่าดีมาก
Someone needs assistance.
ใช้วงกลมยิงเล่นมันล่วงมาสิ พอดีน้องผมก็ใช้จอยด้วยก็เลยบอก พอดีผมไม่มีระยะกลางมีแต่ระยะกสั้นทั้งนั้นเลย
You're in for a little shock. Blitz.
ปล่อย
Out is
ไม่ได้อะ
tiring.
กดจริงๆกดวงกลมเฉยๆก็ได้วงกลมแบบธรรมดามันก็ยิงล่วงๆมาแล้ว อันนี้ผมไม่มีระยะไกลเลย เอายังไงละดีกันละเนี่ย ยิง เกมมาแล้วพลังยิ่งใหญ่มารวมตัวกัน แย่แล้วแย่แล้วต้องวิ่งอย่างเดียวครับอันนี้คือวิ่งวิ่งดอชอย่างโอ้โดนนี่มา อุ้ยขอเติมอาหารหน่อยฮะ ชุบให้ไหมมี เดี๋ยวขอเติมพลังก่อน โอเคชุบ อ๋อชุบไม่ได้อาหารนี่คือใช้ของใครของมันนะ ชุบให้กับ คนอื่นที่ออนไลน์ไม่ได้ โอเคดีมากใช้วงกลมธรรมดาอย่างนั้นแหละใกล้ๆมันใกล้ๆมันยิงยิงยิงรัวๆยิงรัวๆเลย ยิงรัวๆเลยเพราะว่ามันแพ้ไฟฟ้าอยู่แล้ว ดีมาก บอสลดเลือดลงลดลงครึ่งแล้วฮะ โอเค มา นี่แน่นกกระจิบ นกกระจิบแล้วนี่แน่นี่แน่ โอเคเกาะแล้วก็ตี เพื่อความคิว เกมน้ำแข็ง ดีมากน้ำแข็งกับไฟฟ้า ใช้ได้ ของล้อน้ำแข็ง โอ้อันนี้โอ้โหดีมาก DPS สุดยอดโอเคเหลือ1 ใน 4แล้วบอส โอ้โหเริ่มเข้าขากันนะ ส่วนหนึ่งของแท่นเริ่มจม โอเคพอดีน้องยังไม่ชินกับตัวนี้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็เริ่มชินแล้ว หลังจากที่เหลือพอเหลือ1 ใน 4โอเคกบก่อนน่าจะ มารวมๆกันสิจ๊ะ โอเค โอ้ยโอ้ยตายเลยเย่ฟื้น คืนชีพด้วยอาหารแล้วก็ เติมพลังหน่อยครับแป๊บนึง เติมพลังเติมพลัง โอ้ยตกน้ำ
Leave it all to me.
โอเคฮิว ฮิว ฮิว โอเคพลัง
I'll catch.
อายะ ใช้สายฟ้าอ๋อคือพลังจะหมดใช่ไหม แล้วแต่เลยอะแล้วแต่ครับไม่บอกอะไรมากมาย อุ้ย โอเค เรียบร้อยกบ เหลือนก ลองเปลี่ยนไปไฟฟ้าตี โอ้ย ไม่ได้เอาไฟฟ้ามา พลังก็จะหมดแล้ว เกียอิ่ม อิ่มจ้า ไม่ได้เอาไฟฟ้ามา ตีมาเร็ว <laughs> รออยู่
ใจเย็น
ไอ้นะ ตอนนี้ล่ออย่างเดียวเพราะว่า มันเป็นนกไง ตอนมันจิ้มลงมาเราน่าจะลองใช้น้ำแข็งอะ โอเคกลับมาแล้วน้องกลับมาแล้วเย่รออยู่ครับ พลังกันยิ่งใหญ่รวมตัวกันนี่ต้องใช้ดอท ตายจนได้ไอ้ท่านี้มันหลบยังไงก็ไม่รู้ โอเคชุบชีวิตนะ ชุบไม่ได้นี่หว่า แย่แล้วแย่แล้ว โอเคขอน้ำแข็ง
It was my honor to serve you.
ตาย สงสัยต้องเอา ตีจะตายนะ <laughs> ก็ตอนนี้ไปอยู่ข้างนอกอยู่ เดี๋ยวขอเอาตัวไฟฟ้ามาด้วย เอาก็เหลือ1 ใน 4ประมาณถึงก็น้องก็ทำจบไปแล้วนะเก่งมาก ใช้ในไลน์ใช้ Original Resin 40 อันนะในการเปิด กล่องตรงนี้ โอเคก็สนุกดีฮะ นี่ไงมีสีม่วง Cleansing Heart Cleanse เป็นอะไรวะ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเป็นของอะไร น่าจะเป็นเอาไว้สร้างอาวุธ นั่น
Cleansing Heart
อ๋อพัฒนาตัวละครเป็นวัสดุพัฒนาตัวละครนะ เดี๋ยว
อ๋อได้ Tiara of Torres อะไร
น่าจะเป็นการเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอดูว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร
มีเอาไว้สวมใส่
ของบาบาร่านะที่เอาไว้เลื่อน
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
ขั้ น 3ด้วยนะครับ level cap เป็น6จาก50เป็น60แต่ว่าตอนนี้มีอยู่1นะทับ4ต้องการ4ก็อีก3โอเค แต่ต้องมี rank ผจญภัย30ด้วยนะผมยัง rank ผจญภัย29อยู่ โอเค
La da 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 da.
ของรางวัล quest BP หน่อยนะตอนนี้เป็น quest ประจำวันก็คือเก็บแร่10อันแล้วก็สะสมการใช้ Original Resin 150 แต้มนะเพราะเมื่อกี้เราไปเปิดกล่องบอส ไป40 แต้มนะ
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
เย้ BP level ขึ้น level 16 แล้วก็เก็บรางวัล BP ซะหน่อยครับ 32,000 บอร่าเลยนะเย่ เย่รวยกันทีเดียว สุดยอด โอเคไหนมีตกใจตัวละครด้วยสงสัยต้องเพิ่มเวลนะฮะ โอเคเพิ่มเวลอะไรใครดี นี่โอเคคายะ โอเคมีใบเวลหึมเลยต้องใช้ซะหน่อยนะแล้วก็มีตังพอดี โอเคเลเวล47นะพลังชีวิตสูงสุด เป็น 7,100 โจมตี
Everyone is working super hard. We should be too.
674 ป้องกัน467นะเพราะว่ามอร่าน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวลองขั้น3ไปเวล3ดาวนี่นะว่าเราจะได้อีกกี่เวลในมอร่าที่มีอยู่ 6,000 จะได้แค่อีกเวลหนึ่งนะเป็นเวล48นะ พลังชีวิตสูงสุดเป็น 7,200 โจมตีเป็น 677 ป้องกันเป็น
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
473 นะแล้วก็ คือเลเวล 48.4 แล้วกันนะตอนนี้ของคายะมอล่าหมดโอเคไปหามอล่าก่อน โอเคครับเพื่อนๆมาลองกาชานะเพราะว่าเห็นคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น ยังได้อีกครั้งหนึ่งนะเห็นจำนวนครั้งที่เหลือคือ 10/20 ลองดูนะครับ จึง ลุ้นกระชากกัน ไม่ข้ามนะมีแสงแวบวับ อยากได้เลเซอร์ไม่ได้เป็นดาบ3ดาว
Seems all the other knights already have their Hands full.
ดาบ2มือดาบใหญ่3 ดาว
ใช่ อธิษฐานทีเดียว10 อันเลย
ดาบ3ดาว ธนู
จะได้ตัวละคร
มีเลยมีคนมา ดีได้ฟิชอะไรเนี่ยฟิชชอเป็นผู้หญิงกาดำ ชื่อเนี่ยฟิชใช่ไหมเออฟิชฟิชโคฟิช งั้นเดี๋ยวไปหาคำอ่านก่อนนะ เย้ได้ตัวใหม่มาแต่จริงๆอยากได้เลเซอร์นะ โอเคแต่ก็คิดก็ดีอะได้ตัว ใหม่ มาเย่
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
เป็นสายฟ้า นะตัวนี้ดีจริงๆตรวจสอบหน่อยสิ รายละเอียดเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่เอาธนู เลือกดูตัวละคร โอเคฟิช สายฟ้า ไฟฟ้า พรสวรรค์ ต้องลองใช้ดูฮะ เหมือนเป็นหอก เรามีหอก4ดาวอยู่ด้วยพอดีเลย โอเคดีมาก เย่แล้วก็ เหลือ 3 แถบแล้ว
Seems all the other knights already have their hands full.
อยากได้เลเซอร์ แต่ได้ฟิชมาแทนฟิสคอล พัฒนาตัวละครของฟิสคอลหน่อยนะดูว่าอาวุธเขาเป็นธนูเหรอ กรรมเป็นธนูนะ โอ้มีธนู4ดาวสองอันอยู่แล้ว ซึ่งอันเดียวกันเลยฟาวาเนียสวอลโบนะครับ เกส แต่อันที่ยังไม่ได้ถูกใช้ก็คือเลเวล1อยู่ต้องมาเสริมพลัง โอเค เสริมพลัง กรรมไม่มี <laughs> ไม่มีมอล่า
Seems all the other knights already have their hands full.
โอเคแล้วก็ใส่ artifact ให้กับฟิสคอลนะฟิสคอลชื่อฟิสคอล โอเค ก็ไล่ไปเลย เป็นเซตอ่ะดูเป็นเซตดีกว่านะ โอเค เซตน่าจะเป็น Exile Exile มี2ชิ้น เดี๋ยว ที่ยังไม่ใช้กันก็ดู Event Berserker ดีกว่าไหม ดูท่าทางเหมือนจะเป็นสายโจมตีนะ ไม่ได้สายฮิว เกียร์ Berserker โอ้แต่ก็มี แค่ขนนกกับหน้ากาก ไม่ได้ Traveling Doctor มันก็เน้นเรื่องของ เดี๋ยวก็หาก่อนละกัน ตัดภาพฮะ
I didn't know you were such a
โอเคครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีดอกไม้เป็น Traveling Doctor มีขนนก ดอกไม้เป็น Traveling Doctor แบบ3ดาวนะ พลังป้องกันบวก11 แล้วก็ พลังชีวิตบวก 430 แล้วก็ ขนนกเป็น Adventurer นะครับ ความแรงคี 3.3% ความชำนาญธาตุบวก 10 โจมตีบวก 28 นะ คือเหมือน Adventurer มันก็น้อยๆเนาะ แต่มันก็เข้าเซตอะโอเค เพราะ ว่าไม่มีอะไร
Seems all the other knights already have their hands full.
เลือกให้ เลือกมากนะเพราะว่า อันนี้ดีกว่านะ มีแรงคีด้วย อันนี้ Adventurer เป็นนาฬิกาเซต Adventurer นะ เพิ่มพลังงานธาตุ 5.8% แล้วก็ 3 ดาวแรงความแรงคีบวก 3.7% พลังป้องกันบวก 11 นะ แล้วก็ถ้วยเป็น Traveling Doctor นะครับ พลังป้องกัน 6.6% โจมตีบวก 3.5% 3 ดาว แล้วก็หมวกเป็น Traveling Doctor นะครับ
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
พลัง ป้องกันบวก 14% อู้ดี ชำนาญธาตุบวก 13 อู้ดี แล้วก็โจมตีบวก 3.2% นะ โอเย ทำให้มีโบนัสเซตเป็น Traveling Doctor 2 เซต 2 อัน เพิ่มผลของการรักษาตัวละครขึ้น 20% มันมีการรักษาเหรอ แต่อาจจะเป็นคนอื่นรักษาก็อาจจะฮิวเพิ่มขึ้นแบบนี้ต้องสังเกตดูอีกทีนะ แล้วก็มีเซต Adventurer เซต 2 อันเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดขึ้น 1,000 หน่วย ก็โอเค เพราะว่าไม่มีให้เลือกมากครับ เพราะว่า <laughs> เป็นตัวละครมาใหม่ เกมกลุ่มดาวก็ยังไม่มีพรสวรรค์ ก็ต้องเลื่อนขั้นระดับ 2 ก่อน โอเค
I didn't know you were such a slacker.
เพิ่มเวลตอนนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า ไม่ <laughs> มีมอร่า งั้นก็เก็บไว้ก่อนนะ ที่มีตัวมาใหม่เพิ่มเผื่อออกสำรวจก็มีแก๊ปให้เราทำอะไรเพิ่มขึ้นเยอะ พวกออกสำรวจหรือพวก เปลี่ยนตัวเล่นหรืออะไรเยอะแยะนะ โอเค ชื่อ Physical นะ เพราะว่าผมไปอ่านตามภาษาอังกฤษแล้วมันอ่านแบบนี้ Physical Physical <laughs> เหมือนกับเป็นแบบว่า คำพ้องเสียงกับ Physical เลยนะ เพราะว่า กายภาพนะ ไฟฟ้า แต่ลองใช้ดูก็ไม่เสียหลาย เพราะว่าผมอยู่ในโหมด เล่นกับน้องอยู่นะ โหมดเล่นหลายคน multiplayer ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวดูลองใช้ แต่มันอาจจะอ่อนๆหน่อยนะ อ่อนๆ <laughs> โอเค แทน
I didn't know you were such a slacker.
แอมเบอร์แล้วกัน ดูตัวละครแบบ ที่แบบว่าไลฟ์จริงๆ live action นี่ live <laughs> action นี่มัน คือแบบว่า real ใช่ไหม โอเค ก็สวยดีนะ เหมือนแบบตัวเล็กน่ารัก แล้วก็ชุดก็ดูแบบ เหมือนเป็นชุดรัตติกาลไง แล้วปีศาจปีศาจนะ แล้วก็เห็นตาอยู่ดวงเดียวเหมือนมี iPad ด้วยใช่ไหมก็คือที่ปิดตาข้างเดียว เหมือนโจรหน่อย เป็นสาว dark dark โอเค ลองดูท่าสักหน่อยฮะ R1
By royal decree.
อ๋อปล่อยกาออกมากาอีกาดำเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่ใช้งานจริงๆนะ แล้วก็วงกลมดิออกเป็นธนู โอเค ก็เล็งเป้าได้เหมือนแอมเบอร์นั่นเอง แต่เป็นธาตุไฟฟ้า ก็ดีนะ เปลี่ยนธาตุบ้างที่เป็นธนู โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ก็ไม่น่ามีอะไร อ่ะ ก็ลองใช้ดูนะ แต่ว่าอาจจะอ่อนอยู่เพราะยังไม่ได้พัฒนาตัวละครมากมายนะ ไปต่อ ดูความสำเร็จกันหน่อยครับ สิ่งมหัศจรรย์บนโลก กำจัด Stone High Low Lower Curl ก่อนที่ร่าง Demon Form ของมันจะจบลง อ๋อปึ๊บ จะทำอีท่าไหน วันนี้ผมไปหลังไมค์เล่นกับน้องด้วยไง มันอาจจะเป็นตอนนั้น หรือว่าทำหน้าใหม่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วตัวนั้นชื่ออะไรนะ แล้วมีอย่างอื่นไหม อ๋อ นี่ไงพบการต่างโลกนี่คือเนี่ยแหละ เล่นหลายคนกับน้องนั่นเอง 23% นะ จะได้มาจะได้เห็นและได้ชัยชนะ เก็บของพิเศษเฉพาะภูมิภาคในโลกของผู้เล่นอื่น 5 ครั้ง โอเค อันนี้ง่ายมาก เขาจะมีต่ออีกนะ 20 ครั้งนะ ของผู้เล่นอื่น เป็น10 คอมเจ โอเค ความสำเร็จไม่มีอะไรละ มาแก้คำผิดนิดนึงนะไอ้ตรงดันเจียนเนี้ยฮะ ขอแวบมาว่ามาดันเจียนนี้นิดนึงนะ แก้คำผิดนิดนึงผมตอนนั้น อธิบายการแก้ปริศนาไว้ว่าให้มันเข็มมันตรงกับแท่นใช่ไหมไม่ใช่ฮะ ผมจำได้แล้วว่ามันทำยังไง โอเคฮะก็เพื่อนๆนะก็เปิดแสงตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะเสร็จแล้วมันก็อธิบายถึงร่องรอยแห่งกาลเวลาใช่ไหม ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตรงแท่นไฟเนี่ยมันจะมีเสาที่สมบูรณ์อยู่นะครับเสาที่สมบูรณ์อยู่3แท่นเห็นไหมฮะถ้ามองจากจุดนี้นะ ก็ร่องรอยแห่งกาลเวลาก็หมายถึงว่ามันเสามันยังสมบูรณ์อยู่ นะ มันทำให้รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเคยเป็น สถานที่ ที่ เจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ มุ่งไปที่ เขาเรียกว่าเริ่มวันก่อนเริ่มวันก็คือ เที่ยงตรงใช่ไหมเที่ยงตรงก็คือเสากลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตามเข็มนาฬิกาถูกไหมฮะ ก็มาที่เสาด้านขวาตามเข็มนาฬิกานะ แล้วก็ไปเสา ซ้ายนี้นะครับก็คือก็เหมือนเวลาเหมือนวนเป็นตามเข็มนะครับสำหรับ3อันนี้เท่านั้นนะ
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
ก็เลย เป็นกลางขวาซ้ายนะครับ แล้วมันก็จะเปิด ดันเจียนตรงนี้ลงไปได้นะอันนี้ขอแก้คำผิดนะ ในคลิปก่อนๆไอ้3อันนี้ที่เสาไม่สมบูรณ์เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งมันเลยนะโอเคตามนี้นะ เก็ตต่อเนาะณจุดนี้นะการเปิดการราชวัง ลับแห่งกุยชางฟงล่าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของลูหัว พูนะ
La da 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 da.
โอเคไปต่อที่ quest คำขอหยุดได้แล้วนะระเบิดเป็นตกใจก็คือเป็น quest คำขอที่น่าจะไม่ซ้ำเดิม แต่ถึงซ้ำมันก็อย่างที่ว่าคืออาจจะสถานที่เปลี่ยน แต่อันเนี้ยไม่แน่ไม่ใช่เลยมันอาจจะเป็น quest คำขอที่เป็นแบบเรื่องราวที่กึ่งๆเรื่องราวนิดนึงที่จะสามารถ เวลาได้อรรถรสแปลกใหม่นั่นเองไม่ซ้ำเดิม โอเคนะดูมันไปไกลอะแต่ไปทางนี้ทิศนี้แหละ โอ้โหกับมอนสเตอร์เลยใช่ไหมเนี่ย โอเค อ๋ออยู่ที่มอนสเตอร์เลย ตรงมหาวิหาร